เริ่ม
สวัสดีค่ะวันนี้นะขวัญข้าวจะมารีวิวก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ มีตั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวปูอัดกีวีไก่ แครอท แล้วก็เห็ดแล้วก็
หมูยอ
หมูยอค่ะ ตอนนี้หนูขอใส่น้ำจิ้มก่อนนะคะใส่นิดเดียวค่ะ ระวังนะคะ
ราดทั่วๆเลยค่ะ ก็ซ่อมไป
พอแล้ว
แล้วก็คนเลยค่ะ
คนเลย
เบาๆค่ะ
แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ
อย่าใช้มือสิ รสชาติเป็นไงบ้างคะ ลองกินให้หมดคำก่อนแล้วค่อยบอกนะคะ
อร่อยมากเลย
รสชาติเป็นไงถูกปากไหมคะ เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
มีรสอะไรบ้าง
รสแซ่บๆเผ็ดๆ
โอ้โหเก่งจังกินอะไรคะนั่นน่ะ กรอบๆคืออะไรคะ
กีวีค่ะตอนนี้ก็ไก่
แตงกวาหรือเปล่าคะน้องพูดผิดนะ
แตงกวาค่ะแล้วก็ไก่ค่ะ
เนื้อไก่นะคะเนื้อไก่สุกเนาะ เนื้อไก่ ต้มใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ
แล้วก็แครอทค่ะ
แครอทสีอะไร
ส้ม
มีอะไรอีกคะ
เห็ดค่ะ
เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดหอม
เห็ดหอมค่ะ อันสุดท้ายก็คือ
อะไรคะ
หมูยอนะคะ เอ้ยเดี๋ยวจะเอา ปูอัดด้วยนะคะ หมูยออร่อยค่ะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ ปูอัดค่ะ ตอนนี้หนูขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะ
เพื่อนๆจะอะไรคะ
ลาก่อนนะคะหนูมีคำถามค่ะ อะไรที่หนูกินคืออะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่าง
เมนู
เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะตอนนี้ปุ๋ยไปแล้วบ๊ายบาย